ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่บทเรียนออนไลน์เรื่องสารละลาย พร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยครับ จุดประสงค์ของบทเรียน ระบุองค์ประกอบของสารละลายได้ว่าสารใดเป็นตัวละลายหรือตัวทำละลาย เมื่อเรียนจบแล้ว ต้องทำได้นะ สารละลายเป็นสารผสมเนื้อเดียวที่ประกอบด้วยสารบริสุทธิ์ตั้งแต่ 2 ชนิดขึ้นไป และการละลายจะไม่มีสารใหม่เกิดขึ้นโดยองค์ประกอบของสารละลายแบ่งออกเป็นตัวละลายและตัวทำละลาย สารละลายเกิดจากอนุภาคของตัวละลายกระจายอยู่ในตัวทำละลายทั้งหมดอย่างสม่ำเสมอ สารละลายจึงเป็นสารเนื้อเดียว การละลายเกิดจากอนุภาค สารละลายมี 3 สถานะได้แก่ ของแข็ง ของเหลว และแก๊ส ปกตินักเรียนชอบเข้าใจผิดว่าสารละลายมีเพียงสถานะของเหลวเท่านั้น ตัวอย่างสารละลายในชีวิตประจำวัน อาทิเช่น น้ำเชื่อม และน้ำยาล้างแผล ถ้านักเรียนลองสังเกตดูดีๆ จะพบว่าสารดังกล่าวมีเนื้อเดียวกันนั่นเอง เมื่อเข้าใจความหมายดีแล้ว เรามาทดสอบวัดความสามารถของนักเรียนกันนะ ว่าจะทำได้หรือเปล่า ผ่านกิจกรรมที่ 2.1 ระบุตัวละลายและตัวทำละลายได้อย่างไรเกณฑ์ที่ใช้ในการระบุตัวละลายและตัวทำละลาย มี 2 กรณีดังนี้ 1 ถ้าสาร 2 ชนิดที่ละลายรวมกัน มีสถานะเดียวกัน สารที่มีปริมาณมากกว่าจะทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีปริมาณน้อยกว่าจะทำหน้าที่เป็นตัวละลาย 2 ถ้าสาร 2 ชนิดที่ละลายรวมกัน มีสถานะต่างกัน สารที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลาย และมีปริมาณมากที่สุดจะทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีสถานะต่างกันกับสารละลายจะทำหน้าที่เป็นตัวละลาย ตัวอย่างที่ 1 คือ น้ำหวาน องค์ประกอบใดทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำหวานมีองค์ประกอบ 3 ชนิดที่มีสถานะต่างกัน แสดงว่าสารที่จะทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายนั้น ต้องมีสถานะเดียวกันกับสารละลายและปริมาณมากที่สุด ดังนั้นองค์ประกอบที่เป็นน้ำที่มีปริมาณร้อยละ 86 ซึ่งมากที่สุด และมีสถานะเป็นของเหลวเหมือนกับน้ำหวาน จึงเข้าเกณฑ์ที่ทำหน้าที่เป็นตัวทำละลายยังไงล่ะ ตัวอย่างที่ 2 น้ำเชื่อมเมเปิลมีองค์ประกอบใดทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ ให้เวลา 20 วินาที คำตอบก็คือ น้ำเป็นตัวทำละลายนั่นเองครับ ตัวอย่างที่ 3 น้ำโซดา มีองค์ประกอบใดทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ ให้เวลา 20 วินาที คำตอบก็คือน้ำเป็นตัวทำละลายนั่นเองครับ ตัวอย่างที่ 4 ทอง 18K หรือทองชมพู มีองค์ประกอบใดทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ ให้เวลา 20 วินาที คำตอบก็คือทองคำเป็นตัวทำละลายนั่นเองครับ ตัวอย่างที่ 5 น้ำส้มสายชู มีองค์ประกอบใดทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ ให้เวลา 20 วินาที คำตอบก็คือน้ำเป็นตัวทำละลายนั่นเองครับ ตัวอย่างที่ 6 อากาศ มีองค์ประกอบใดทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ ให้เวลา 20 วินาที คำตอบก็คือไนโตรเจนเป็นตัวทำละลายนั่นเองครับ ตัวอย่างที่ 7 สำริดมีองค์ประกอบใดทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ ให้เวลา 20 วินาที คำตอบก็คือทองแดงเป็นตัวทำละลายนั่นเองครับ ตัวอย่างที่ 8 อมัลกัมอุดฟัน มีองค์ประกอบใดทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับ ให้เวลา 20 วินาที คำตอบก็คือเงินเป็นตัวทำละลายนั่นเองครับ จากการทำกิจกรรม นักเรียนพอจะทราบหรือไม่ว่าวิธีการพิจารณาองค์ประกอบของสารละลายนั้นควรพิจารณาอย่างไร ก่อนจบบทเรียนเรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ เกณฑ์ที่ใช้ในการระบุตัวละลายและตัวทำละลาย มี 2 กรณีดังนี้ 1 ถ้าสาร 2 ชนิดที่ละลายรวมกัน มีสถานะเดียวกัน สารที่มีปริมาณมากกว่าจะทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีปริมาณน้อยกว่าจะทำหน้าที่เป็นตัวละลาย 2 ถ้าสาร 2 ชนิดที่ละลายรวมกัน มีสถานะต่างกัน สารที่มีสถานะเดียวกันกับสารละลายและมีปริมาณมากที่สุดจะทำหน้าที่เป็นตัวทำละลาย ส่วนสารที่มีสถานะต่างกันกับสารละลายจะทำหน้าที่เป็นตัวละลาย จบบทเรียนแล้วถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจสามารถกลับมาทบทวนด้วยตนเองได้นะครับ กดลิงก์ด้านล่างได้เลย